สวัสดีครับผมนายองอาจ ดวงแย้มนะครับหรือคิมหรือสายลมแห่งความหวังดีนะครับผมณตอนนี้ผมเองอยู่ในช่วงของการเดินทางปั่นจักรยานทางไกลเพื่อนำผ้าไปผูกสักการะศาลหลักเมืองเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ดังที่ตัวเองตั้งปณิธานไว้ จะนำผ้าไปผูกสักการะศาลหลักเมืองทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผ้าทั้งหมดทำไว้แปดสิบเก้าผืนครับเท่าพระชนมายุของพระองค์ท่าน เจ็ดสิบเจ็ดผืนนั้นมีเป็นชื่อของแต่ละจังหวัดนะครับผมส่วนอีกสิบสองผืนนั้นไว้ทำเหมือนกันแต่ไว้ผูกสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรหรือย่าโมหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผมณตอนนี้ผมเองก็ใกล้เดินทางมาถึงจุด อีกสี่จังหวัดสุดท้ายของ การเดินทางนะครับก็จะเหลือจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรแล้วก็หนองบัวลำพูและก็จังสิ้นสุดของจังหวัดเลยนะครับผมณตอนนี้ตัวผมเองก็เดินทางมาแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับ เพื่อนำผ้าไปผูกสักการะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ผมเองต้องบอกว่าผมเองต้องกราบขอบพระคุณสำหรับมิตรภาพไมตรีน้ำจิตน้ำใจและทุกทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกความห่วงใยและก็การช่วยเหลือการอนุเคราะห์ต่างๆทั้งพี่ตำรวจทางหลวงและภูธรและก็ พี่นักปั่นหลายๆพื้นที่แล้วก็ทั้งที่ไม่ใช่นักปั่นเอง นะครับแล้วก็ผู้คนที่พบเห็นผมเอง ผมฝากให้กดไลค์กดแชร์ตัวนี้ไปเพื่อเป็นตัวแทน ให้เขาได้เห็นการขอบคุณของผมแล้วก็ ให้เขาได้รับทราบว่าผมเองขอใช้สิบนิ้ว ขอบพระคุณในสิ่งน้ำจิตน้ำใจที่ทุกๆท่านมีให้กับผมนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนั้นเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้ความอนุเคราะห์และความเมตตาจาก พี่ๆทุกๆท่านคุณน้าคุณอา หลายๆท่านที่ให้ความอนุเคราะห์ผมในด้านต่างๆไม่ว่าที่พักอาหารการกินการต้อนรับการดูแลการเอาใจใส่หรือโทรมาถามสาธารณสุขดิบแล้วก็รวมถึงส่งข้อความใน แชทเอ่อ Messenger ส่งความห่วงใยมาต่างๆนานาแม้กระทั่งโทรถามว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไง สุขภาพพลามัยเป็นไอสุขภาพ ร่างกายเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น รวมถึงการส่งต่อเรื่องราวของผมไปต่างพื้นที่เพื่อให้นักปั่นหลายๆพื้นที่ได้รับทราบและก็ให้การช่วยเหลือและก็การต้อนรับรวมถึงสิ่งต่างๆนานาที่เกิดขึ้นทั้งนักปั่นและก็ไม่ใช่นักปั่นผมเองต้องใช้ สิบนิ้วกับขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยเวลาที่เป็นคลิปวิดีโอมันก็จะสั้นฉะนั้นผมขอ ขอให้สิ่งดีๆที่ผมได้กระทำมา จากเริ่มจนถึงจบขอให้สิ่งดีๆกลับไปถึงพวกท่านทุกคนขอให้สิ่งดีๆนำสู่ชีวิตของท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญทางหน้าที่การงานและสุขภาพด้านทุกๆด้าน นะครับผมขอให้มีชีวิตที่ดีแล้วก็สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ